สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนี่ พี่ชื่นมาคอยฉีดโควิดนะคะ ตกลงพี่ชื่นเกณฑ์พาหัน ที่ว่าพี่ชื่นเป็นไข้อยู่ใช่ไหมคะ พอดีไข้ก็ ผ่านไปหมดแล้ว จะมีคุณหมอคอยแนะนำคอยตรวจอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เลยพี่ชื่นก็เลยถือโอกาสนะคะต้นไม้อันนี้ของเทศบาลเขาที่ว่า จะเอาไว้ไปจัดซุ้มจัดอะไรนะคะ สวยนะ พี่ชื่นก็เลยขออนุญาตถ่ายนะ อันนี้ดอกเข้าพรรษาของจังหวัดสุเอสระบุรีนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆเจอแล้ว นี่ค่ะ ด่าง ด่างแสนสวย ที่นี่จะมีดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ดีต่อใจ
คิวที่สี่ร้อยยี่สิบสอง สี่ร้อยยี่สิบสาม สี่ร้อยยี่สิบสี่ค่ะ
สวย ก็มีคนมาฉีดเยอะ แต่พี่ชื่นที่พี่ชื่นมาสายพี่ชื่นจะไปคลินิกก่อน ไปคลินิกที่พี่ชื่นฉีดยาแก้ไข้หวัดใหญ่อยู่ใช่ไหมคะไปปรึกษาท่าน ท่านก็ตรวจ ปอดตรวจหัวใจตรวจอะไรให้นะ คือมันมันมันจำเป็นไปหมดนะคะ พี่ชื่นก็เลยต้อง ไปที่คลินิกก่อนแล้วก็มาที่นี่ ตอนนี้ก็ คนกำลังเยอะเลยนะคะ
คิวที่สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบหก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
อืม อันนี้เป็นเรือนต้นไม้ค่ะ เรือนต้นไม้ของเทศบาลนะ เรือนต้นไม้ของเทศบาล เฟื่องฟ้า เป็นไรเนี่ย ประชาชนก็มาคอยฉีดยากันเยอะ พี่ชื่นก็อย่างน้อยก็ สองชั่วโมงนะคะเนี่ย อาจจะประมาณสองสามชั่วโมงขึ้นไปฝนกำลังจะตกอีกแล้ว
คิวสีเหลืองคิวที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ค่ะ
ฝนกำลังจะตกแล้ว ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ พี่ชื่นมาฉีดยาค่ะ ตกลงวันนี้พี่ชื่นได้ฉีดโควิดอีกอีกรอบหนึ่งเป็นเข็มที่สองค่ะ ดีใจดีใจไข้หวัดใหญ่ก็หายแล้ว ปอดพี่ชื่นแข็งแรงแล้วเรามา มารับ ยาฉีดโควิดอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณมากนะคะ คิดถึงคิดถึง สวัสดีค่ะ